ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับรู้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าลักษณะ คนทำหมู่ให้งาม5อย่าง ใน สังคมไม่ว่าจะสังคมเล็กหรือว่าสังคมใหญ่ หรือว่า เราจะไปอยู่ในกลุ่มของ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ตั้งแต่ครอบครัวชุมชน ถ้า มีคนที่ สามารถที่จะ นำพาให้หมู่คณะ มีหน้ามีตาได้ มีชื่อเสียงได้ นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่งาม แต่ว่าถ้าผู้นำหมู่ ทำไม่ดีแล้วก็ทำให้หมู่คณะมัวหมอง ในหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาท่านก็ ให้ลักษณะคนของ คนที่จะทำหมู่คณะให้มีความงดงาม มีความขึ้นหน้าขึ้นตาในกลุ่มหรือว่าในสังคม ก็มี ในประการแรกก็คือ พยโต คือต้องเป็น ผู้ที่มีความฉลาด ฉลาดปราดเปรื่องในเรื่องของความรู้ ฉลาดปราดเปรื่องในเรื่องของ การ คิดการทำการนำหมู่คณะ ในความฉลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะ นำพาหมู่คณะให้งดงามได้ ในประการที่สอง วิสารโท เป็นผู้มีความแกล้วกล้า ก็คือสามารถที่จะตัดสินใจได้ เด็ดขาด หรือว่ามีความเที่ยงตรงมีความซื่อสัตย์ในการ ทำหน้าที่การงาน ก็จะนำหมู่นำคณะให้มีกำลังใจได้ถ้าผู้นำมีความแกล้วกล้า ใน ประการที่สามก็คือ พหุสุโต เป็นผู้ที่ได้สดับมากก็คือได้ฟังมาก การได้สดับมากการได้ฟังมากเนี่ยมันทำให้เกิดปัญญาเกิดความรู้ เกิดวิสัยทัศน์ เกิดแนวทางที่ จะต้องนำไปพัฒนาต่อยอดให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในการฟังมากเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ดี นอกจากจะ ทำให้ก่อเกิดปัญญาแล้วเนี่ยก็จะมีแนวทางในการ ดำเนินชีวิตที่ดีได้ ในประการที่สี่ธรรมทโล เป็นผู้ ทรงจำธรรม ไว้ได้ นอกจากจะมีคุณธรรมทางด้านอื่นๆแล้วเนี่ย ในเรื่องคำสั่งสอนในทางศาสนาเนี่ยก็จะต้อง มีความรู้มีความเข้าใจ เพราะว่า พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนานี่เป็น เครื่องดำเนินชีวิต ชี้ผิดชี้ถูก ให้ คนได้ดำเนินชีวิตได้เป็นปกติสุข ถ้าผู้นำมีธรรมแล้วก็จำธรรมไม่ได้ นำให้ ชุมชนได้ดีได้เนี่ยก็ถือว่าทำหมู่ให้งามได้ ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้นำจะต้องมีศีลมีธรรม ไม่ใช่ว่าไปทำผิดศีลผิดธรรมเสียเอง ในประการที่5ธรรมสโหติ อนุธรรมจารี เป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ในการประพฤติปฏิบัติธรรม ที่ให้ถูกต้องการ แนวทางในการไม่ว่าจะดำเนินชีวิตหรือว่าดำเนินไปตามทำนองคองธรรม ก็ต้อง มีการประพฤติปฏิบัติธรรมให้ได้ก็คือเหมือนว่า เอา พระธรรมนั่นแหละมาประพฤติปฏิบัติได้มาเป็นเครื่องดำเนินชีวิตได้ เพื่อที่จะนำพาชีวิตให้ไปสู่ความสุขความเจริญได้นั่นเอง เพราะการ ได้ประพฤติธรรมได้นำธรรมมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ นั่นแหละเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม บุคคลใดมีลักษณะทั้ง5ประการเนี่ยบุคคลเช่นนั้นท่าน กล่าวว่า เป็นผู้ที่ทำหมู่ให้งาม อาตมาภาพก็นำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร